มันค้างอ่ะ
หืม มันเหมือนฉันไม่เห็นหน้ายูโรเลยใจเย็นๆค่อยๆ relax คลายเครียด นี่ไงมันมีดวงดาวอะ
ไม่ฟิลเตอร์ประจำฉันหายไปอ่ะ
ฟิลเตอร์ประจำสมัยงั้นไปดีกับฟิลเตอร์ก่อนเดี๋ยวเราจะดึงคนดูไว้ให้เอาละครับตอนนี้ยูโรกำลัง
รอดไหมวะรอดไหมรอดไหมรอดไหมอ้าวไม่รอด
อ้าวยูโรดีแล้ว
ไม่รอดอ่ะไม่มีฟิลเตอร์
ไม่รอด <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมยูโรไม่มีฟิลเตอร์เอ้าแล้วปกติฟิลเตอร์มันต้อง save มันต้องอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่มันหายไปอ่ะ
งั้นเห็นแค่ หน้าผากก็ได้เห็นแค่หน้าผาก
ใช่เห็นแค่นี้เห็นแค่นี้พอ
อยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับ หาอยู่ห้องอยู่บ้าน
อยู่ไหนเนี่ย สงกรานต์เที่ยวไหนครับยูโร
ไม่ได้ไปไหนครับ
เออเหมือนกัน
อืม
คิดถึงกองมากเลย
คือ คือ คือฟิลเตอร์ประจำจริงๆมันจะขึ้นมาอันแรกอ่ะแล้วมันไม่มีมันมีแต่อันอื่นอ่ะก็เลย
หรอเออแต่ว่าฟิลเขาก็รวมกันนะแต่ว่ามันยังมีบางอันแต่เหมือนมันหายไปครึ่งครึ่งเว้ยตอนเมื่อกี้ที่เราแบบเอาขึ้นมาดูอะตอนเราไลฟ์แต่เรานึกว่า
ก็เลยใช่ ใช่ไหมมันหายไปใช่ป่ะ
มันหายไปครึ่งนึงเว้ยแต่ว่าเรา
อืม อืม
ไม่ได้ฟิลเตอร์ประจำเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเอ๊ะมันหายไปไหนแต่คิดว่าแบบเราคงกด save เยอะไปอะไรอย่างงี้มั้ง อืม
ก่อนอื่น ปึ๊บจับตัวได้แล้ว เอาไอ้นี่มาสวัสดีพี่ยูโรก่อน
อ๋อ
พี่ยูโร สวัสดีค่ะพี่ยูโร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่อยากออกกล้องฉันไม่มีอะไรทำแกฉันก็เลยแบบว่าไอ้นี่ทำไมแล้ววันนี้ทำไมยูโรยังไม่ไลฟ์วันนี้ยูโรไลฟ์หรือยัง
วันนี้ยูโรไม่ได้ยูโรเหนื่อยยูโรไปออกกำลังกายมาครับ
เอ้ยช่วงนี้ฟิตหุ่นว่ะขยันว่ะ
ใช่ ก็ถ้าไม่มีซิกแพคพี่เติ้ลไม่เปิดกล้องไง
เอออย่างนี้ ไอ้อุ้ยละครใหม่อุ้ย spoil ละครใหม่เอ๊ะเรื่องอะไรนะคุณเหมือนได้ยินมา
เออ เอาเขา
spoil ละ
ประกาศไปแล้ว
โหแต่เรื่องอะไรจำชื่อไม่ได้
อืม
อะไรนะ
ประกาศไปตั้งนานแล้วฮักหลาย My Lady
เออฮักหลาย My Lady ยูโรก็สบาย่
ใช
เพราะเธอเป็นคนอีสานอยู่แล้ว
อืมก็ไม่รู้อะ
ไหน
ยากอยู่ยากยากยากอยู่
ไหน จริงเหรอวะแต่แกพูดอีสานเก่งนะยูโร
ก็พูดได้แต่ว่าพอไปเล่นละครแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมันจะยากอยู่นะ อืมก็ลองดู ใช่แต่ว่าแกก็บอกมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แกติดต่อมาว่า ต้องมีซิกแพค ถึงจะเปิดกล้อง คือโอ้โหยากมากเป็น
เออ นอน
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ อืม
อืมแล้วอย่างนี้ก็ต้องคุมการกินอาหารแล้วใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่เมื่อวานกินหมูกระทะมาครับ โอ้ย
นี่เหมือนกัน แต่ก็ กินขนมทุกมื้อแต่อันนี้ขนมฉันมันเป็นขนมคีนนะแกก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึงแหละมั้ง
โอ้
พูดนะแล้วสงกรานต์แทนที่จะได้แบบกินเที่ยวก็คือแบบเราต้องฟิตหุ่นใช่ปะในช่วงแบบ
ใช่ใช่ใช่
อืม มีคนบอกว่าการบ้านพี่ยูโรโหดมากเลยค่ะ
อืม
ชวนพี่พิงค์หน่อยมีแต่คนคิดถึงพิงค์นะเนี่ยยูโรต้องไลฟ์กับพิงค์
อืม
แหละ อืม เดี๋ยวให้พี่ดูแบบ
พี่พลอยเขาทำงาน
เออแต่น่าจะทำงานคือเอาจริงช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยกล้าชวนใครไลฟ์หรอกเพราะว่าคือไม่รีบเคลียร์งานก่อนสงกรานต์คือเขาก็เริ่มแบบกลับบ้านเดินทางกันอยู่หรือว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่ทุกคนอาจจะยุ่งเนาะ
อืม
อืม เอาจริงวันนี้เราก็
เล่นหัวตัวเองแล้วเนี่ย
เล่นหัว เกาเกาเกาเล่นหัวเล่นหัวเหมือนกัน เล่นหัวเหมือนกัน
เออ
เออมีแต่คนถาม
โอเคโอเคเข้ามาทักทายสวัสดีคิดถึงไว้เจอกันนะครับ
เข้ามาทักทาย จอยพี่อยู่บ๊ายบายฮะ take care ขอให้ฟิต
บ๊ายบายครับ
ส่งรูป DM มาให้ดูด้วยจะเอาไปอวดพี่ติ๊ก
เอ้ย โอเค
เอ้ย
โอเค
บายสวัสดีค่ะ
ได้จ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ